สบายดีทุกคน วันนี้ก็มาพบช่องน้องมุกอีกคือเก่าเนาะ มื้อนี้สบายดีตอนเช้าเนาะทุกคน ประมาณแปดโมงเนาะ อ่า มื้อนี้น้องมุกเซียนไปหับอีพ่ออยู่ป่า ว่าเมื่อวานนี้น้องมุกไปส่งอีพ่ออยู่ป่ากับหลานน้องมุกเนาะ เขาไปนอนป่าหั้นนะ แล้วอันน้องมุกสิเบิ่งว่าเขาเจ้า เอ่อ อันน้องมุกสิพาทุกคนไปเบิ่งว่าพ่อหั้นนะได้หยังแน่ไปนอนป่าคืนหนึ่ง <laughs> เอาหลานไปนอนนำอีก ว่ามันสิได้อีหยังหั้นนะ ไม่ว่าเขาไปนอนแบบเบิดคืนหั้นนะ พ่อไปซอกกินหั้นนะ แบบ อืม ไปซอกกินแบบ เครื่องปลาอย่างวะ เนี่ยประมาณนี้แหละ ทุกคนแบบ ทุกคนแบบมันน้องมุกอันนี้น้องมุกอยู่ข้างทางรถเนี่ยนี่นะ ก็เสียงรถเอารบกวนหน่อยนึงเนาะทุกคนแบบก็ต้องขอโทษเนาะ อัน <coughs> อันนี้หันก็ตอนเช้าแบบแปดโมงแล้วทุกคนตาเวนก็ออกแล้ว พอบอกว่าให้ไปหับตอนแปดโมงเนาะน้องมุกก็สิได้ไปตอนแปดโมงน้องมุกสิไปหับอีพออยู่ป่าแล้วสิพาทุกคนไปเบิ่งว่า บอนพ่อน้องมุกไปหั้นนะ เป็นจังไดแล้วก็ได้อิหยังบ่ตัวหนูอีหยังบ่อิหยังประมาณประมาณนี้หั้นแหละ เรามักไปอันแบบซอกหนูซอกหยังหั้นนะอีพ่อเป็นคนติดป่าแล้วก็น้ำเรามักไปไปซอกป่า แล้วก็ขึ้น ป่าสินะแบบเออหยัง ลงป่าลงน้ำซอกป่าหั้นนะแบบซี้นะ แล้วก็ขึ้นบกซอกหนูซอกหยังซี้หั้นนะอืม ก็สิประมาณนี้แหละแล้วสิพาทุกคนไปเบิ่งเนาะว่าอีพ่อสิได้หยังนี่น้องมุกสิไปแล้วน้องมุกสิไปผู้เดียวเนาะทุกคนก็ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงเนาะจึงฮอดอยู่พุ่นเนาะอยู่ป่าพุ่นก็ ไกลเติบเนาะทุกคนเดี๋ยวสิพาทุกคนบ่มีมือกล้องเนาะสิพาทุกคนไปพ้อกันอยู่พุ่นเลยมา โอเคทุกคนตอนนี้น้องมุกก็ได้มาฮอด แบบ บ่อนที่น้องมุกอันมาถ่ายพ่อเนาะไปฮอดเป็นที่เสร็จเรียบร้อยตอนนี้ก็อืมยืนถ่ายอีพ่อเนาะนี่อยู่ทุ่งนาแบบว่าก็ได้ยินได้ยินเสียงรถอยู่นี่อยู่เทิงนี้แม่นอันเสียงรถเนาะเอ้ยบ่แม่นอยู่เทิงนี้แม่นอัน ทางรถกับเจ้าเมืองเวียงจันทน์นะจ๊ะทุกคนทางรถกับเจ้าเมืองเวียงจันทน์หั้นนะ ทางนี้เป็นทางรถกับเจ้าเมืองเวียงจันทน์แล้วก็ นี่มันจะมีภูแบบนี้แหละมันจะมีภูแบบนี้ เนาะนี่ทางเป็นทางน้องมุก ไปเมื่อกี้เนาะเมื่อกี้หั้นน้องมุกขี่รถมาเมื่อกี้หั้น น้องมุกก็อันมาท่าอีพ่อเนาะทุกคน มาท่าอีพ่อแบบยืนท่าเนี่ย ฮ้อน แล้วก็เออ ได้ยินเสียงคือคือเสียงอยู่เมื่อกี้เนาะ แต่น่าจะบ่แม่น เพราะว่ามัน มันมีเสียงลมเสียงน้ำเสียงอิหยังนกฮ้องอิหยังเนาะ ประมาณนี้แหละตอนเช้านะโคตรหนาวเลยทุกคนแบบอืม แบบมันมันมีแดดออกอยู่แต่ว่าเรายังหนาวสินะมันมีหมอกเนาะมาขี่รถมาเมื่อกี้มันก็ป้าหมอกยังลงอยู่นะทุกคนเพราะว่ามันบ่แม่นอยู่บ้านเด้มันแม่นอยู่ป่าแล้วก็ยังมีหมอกมีอันนั้นอยู่ นี่ ทางนี้ก็ทางที่เราไปไปลิ้นไปเที่ยวเนาะมันมันมีทางไปเที่ยวพร้อม นี่เลย ได้ยินเสียงนกเนาะสิพาทุกสิสิพาทุกคนเบิ่งเนาะว่าทายเพราะว่าอีพ่อสิได้หยังแหน่มา กับหลานเนาะ ว่าเขาไปนอนคืนนึง เขาสิได้หยังแหน่ ก็ได้ท้าสิเลยเนาะทุกคน <laughs> โอเคแป๊บนึงเดี๋ยวถ้าพอมาเนาะ อ่าอยู่นี่น้องมุกเคยไปหาอีพ่อสองเทื่อนะจ๊ะทุกคนเคยหาอีพ่อสองเทื่อแล้วแต่ว่า ตอนแรกหันน้องมุกไปอันพอดีอีพ่อย่างมาเนาะ แต่เทื่อนี้ต้องได้ท่าน่าจะโดนเนาะทุกคนมื้อนี้นะ เพราะว่าน้องมุกไปเอาไว้หน่อยนึงเพราะว่าน้องมุกไป แปดโมง เนาะเพิ่นก็บอกว่าแปดโมงแต่มื้อนั้นน่ะน้องมุกไปเก้าโมงก็พอดีเพิ่นลงมา กับเทื่อนี้ก็คือสิได้ท่าเอาโดนๆหน่อยนึงเนาะ โอเคเฮาสินั่ง นั่งอยู่นี่ท่าและนั่งตากแดดเนาะ โอเคทุกคนตอนนี้พ่อก็ได้มาเป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มีลานอีกเนาะ ได้ท่าบอกโดนๆ หุ่นหุ่นอยากมา เมื่อนะ ฮะ เห็นปะ มืด เบื่อน เบื่อน เอาอย่าง
เนี่ยแล้วซิมบวกไม่เจอ
หมู่บันจิมบวกไม่ตู เอเรียนี่ละดื้อสิบ
ดื้อไม่หลวง มันผิดปัง
ฮีเด้ ไก่
มันตัดยังไงพี่
เออจับดิ
เออจับยีบรอม
โอ้ยเส้นนี้แหละ
ที่นี่แหละเขียน
ยังก็ เมืองอี
มาเจ็ดสองมาไปอยู่ไร
โอเค กลับเฮาบันนี้ ทุกคนมาพอกันอยู่งั้นเลยเนาะให้พอได้
มัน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 เปรี้ยงมันเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง
ติ เราจะกลับแล้วนะมาพอกันอยู่ที่อีกแล้ว
สิไปนา
ปาโถ
เด็กกันหัก หาตู้ เนี่ยแต่
Iya, mesti malu.
ขั้วบาง เดี๋ยวขั้ว ตรงไรมา
อันนี้คือน้อยแท้บักหลา
มาเด็กกัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
น่าเด็กเป็นปิ้ง
สิบโต ผลงานที่ไปนอนป่าเนาะ อันนี้เนาะ อันนี้เนาะ เบิ่งเพิ่นเอาเครื่องไปมา หนาวบ่ หนาวอะ
งั้นบ่เราเรา
อืม
มาเด็กเป็นปิ้งโป่ง
ว้าวเพิ่นก็ได้ เทื่อนี้ได้หลาย อืม สิก็สิได้
อย่าพูด พูดระมอง
มันมุดอยู่ตรงนี้
อ่านั่นนั่นนั่น
โอเคทุกคนตอนนี้น้องน้องปั่นพ่อกับหลานได้ก็ได้มาฮอดเหือนแล้วนะทุกคนแบบ อืมเพิ่นก็ได้หนูสิบโตนะทุกคนแบบว่า มันไปนอนคืนนึงเนาะก็บ่ได้หลายก็บ่ได้น้อยเนาะสิบโตก็พอพอกินหั้นแหละ แต่ก็ โอเคอยู่เนาะต่อคืนนึงหั้นนะเพิ่นไปจังซี่เนาะ แล้วน้องมุกสิปิดคลิปนะทุกคน ใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องมุกเฮ็ดคลิปต่อไปนะจ๊ะทุกคน น้องมุกเว้าหยังผิดพลาดก็ต้องขอโทษขออภัยพี่ๆนะ เพื่อติดตามน้องมุกเป็นกำลังใจนะ บ๊ายบาย